สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอา สาม สูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วทั้ง สาม สูตรนะครับแต่ว่างวดที่แล้ว สาม สูตรนี้ไม่ได้อยู่คู่กันนะครับอยู่คนละคู่สูตรนะครับ งวดนี้จะมารวมกันนะครับสามสูตรนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ สามสูตรนี้เมื่อเอามาเทียบชนกันก็ชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับสิบหกกรกฎาคมรอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับ ถ้าเรามาดูสูตรนะครับ